หลักการออกแบบการเรียนการสอนแบบดิจิทัล Digital Instructional Design จัดทำโดย นางสุภาพร อุ่นเจริญ นักศึกษาปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด
อาจารย์ประจำรายวิชา ดรธีรพัฒน์ ถิ่นแสนดี
สวัสดีครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วขนาดนี้นะเทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปทุกวันเลย การเรียนการสอนแบบเดิมๆอาจจะไม่พอแล้วล่ะครับ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเรื่องหลักการออกแบบการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ว่าจะทำยังไงให้มัน work ทำให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดคำถามนี้แหละครับ คือโจทย์ใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์คนออกแบบคอร์สเรียน หรือแม้แต่หัวหน้าที่ต้องสอนงานลูกน้องในทีมตอนนี้ เราจะออกแบบการเรียนรู้สำหรับโลกดิจิทัลกันยังไงดี เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ หาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เริ่มจากภาพรวมของการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล แล้วไปที่หัวใจสำคัญเลยก็คือตัวผู้เรียน จากนั้นเราจะไปดูเรื่องเป้าหมาย การทำให้เกิดการเรียนรู้แบบ Active มีโครงสร้างที่ชัดเจน วัดผลได้ แล้วก็ไปจบที่เป้าหมายใหญ่สุด คือทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล เอ๊ะแล้วทำไมการออกแบบในยุคดิจิทัลมันถึงสำคัญนักละตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักคำนี้กันก่อน การออกแบบการเรียนการสอนแบบดิจิทัลมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือกระบวนการที่เราเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างมีระบบ ไม่ใช่แค่เอามาใช้มั่วๆนะครับ แต่ใช้เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดี ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ยั่งยืนให้กับคนเรียนนั่นเอง และนี่คือส่วนที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจเลยครับสำคัญที่สุดจริงๆ ไม่ว่าเทคโนโลยีที่เราจะใช้มันจะล้ำขนาดไหน เนื้อหาจะดีเลิศแค่ไหนก็ตามนะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มที่นี่ที่ตัวผู้เรียนครับ ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขา แล้วการทำความเข้าใจผู้เรียนเนี่ยมันมีหลายมิตินะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเดียว อย่างเช่น ความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน ความสนใจก็ต่างกัน หรือแม้แต่สไตล์การเรียนรู้ บางคนอาจจะชอบเรียนจากการอ่าน บางคนชอบดูวิดีโอ บางคนต้องลงมือทำการออกแบบที่ดีเนี่ยมันต้องคิดถึงความแตกต่างพวกนี้ทั้งหมดเลย ย้ำตรงนี้เลยนะครับสำคัญมากๆ เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือนะครับไม่ใช่เป้าหมาย คือเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีล้ำๆเพื่อให้มันดูเท่ดูทันสมัยเฉยๆ แต่เราใช้มันเหมือนเป็นสะพาน ที่ช่วยให้ผู้เรียนข้ามไปหาความรู้ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นกับชีวิตของเขามากขึ้นด้วย โอเค พอเรารู้จักเพื่อนร่วมทางของเรา ซึ่งก็คือผู้เรียนแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมีเข็มทิศครับ เพื่อให้รู้ว่าจะเดินทางไปไหน เข็มทิศที่ว่านี้ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองครับ อย่างที่เห็นในสไลด์เลยครับว่าการออกแบบบทเรียนดิจิทัลเนี่ยควรจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ที่มันชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐาน คือพูดง่ายๆว่าก่อนที่เราจะไปคิดเรื่องกิจกรรมสนุกๆ หรือวิดีโอสวยๆเนี่ยเราต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าเรียนจบคลาสนี้แล้ว อยากให้ผู้เรียนได้อะไรทำอะไรเป็น เนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้น พอเรามีเป้าหมายที่ชัดปุ๊บทีนี้ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเลยครับ การจะเลือกใช้สื่ออะไรทำกิจกรรมแบบไหน หรือจะวัดผลยังไง ทุกอย่างมันจะถูกเลือกมาเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายนั้นๆเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงล็อกพอดีเลยครับ มาถึงส่วนที่สนุกแล้วครับ เครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนการเรียนรู้ทำยังไงให้ผู้เรียนไม่ได้แค่นั่งฟัง แต่มีส่วนร่วมไปกับเราจริง ๆ นั่นก็คือการเรียนรู้เชิงรุกหรือ active learning ครับ คำว่า active learning เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำสวยๆนะครับ แต่มันหมายถึงการที่ผู้เรียนต้องลงมือทำครับ ไม่ใช่แค่นั่งฟังเฉยๆ อย่างเช่น ได้คิด ได้วิเคราะห์ ได้ถกเถียงกัน หรือได้ลองฝึกใช้เครื่องมือดิจิทัลจริง ๆ เพื่อแก้ปัญหา คือต้องได้ขยับทั้งสมอง ขยับทั้งมือครับ ลองดูตารางเทียบกันนะครับ ฝั่งหนึ่งคือใช้เทคโนโลยีให้มันดูสวยๆ ดูทันสมัย แต่อีกฝั่งหนึ่งคือใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยให้เข้าใจเรื่องยากๆ อย่างเช่น ใช้แอนิเมชันอธิบายเรื่องที่ซับซ้อน เห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันต่างกันเลย การเลือกใช้สื่อที่ดีคือต้องเลือกแบบฝั่งขวาครับ คือใช้เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้จริง ๆ เอาละครับ พอเรามีเครื่องยนต์แล้วทีนี้เราก็ต้องมีโครงสร้างที่ดี เหมือนโครงรถยนต์ที่แข็งแรง เพื่อให้การเรียนรู้มันเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ต้องรู้วิธีวัดผลด้วยว่าเราไปถึงเป้าหมายแล้วหรือยัง ส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างบทเรียนที่ดีเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 step หลักๆครับ เริ่มแรกเลยคือดึงความสนใจผู้เรียนก่อน จากนั้นค่อยให้เนื้อหาใหม่ๆเข้าไป พอได้เนื้อหาแล้วก็ต้องให้เขาได้ลองหรือฝึกปฏิบัติ จากนั้นก็เปิดพื้นที่ให้ได้คิดทบทวนสิ่งที่เรียนไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยการสรุปรวบยอดอีกที การเดินไปทีละ step แบบนี้แหละครับที่จะทำให้ผู้เรียนไม่หลงทาง เรื่องการวัดผลก็เหมือนกันครับ ในยุคดิจิทัลเนี่ยเราไม่ได้มองว่ามันคือการสอบเพื่อตัดเกรดอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือการให้ feedback อย่างต่อเนื่อง ใช้เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ ช่วยข้อมูลย้อนกลับได้แบบทันที เหมือนมีโค้ชคอยบอกตลอดทางเลยครับว่าต้องปรับตรงไหน เพื่อให้เขาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันนำไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คืออะไร เป้าหมายสูงสุดจริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำให้คนจำข้อมูลได้นะครับ แต่คือการสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคต อย่างเช่นการคิดวิเคราะห์เป็น การทำงานร่วมกับคนอื่นได้ การสื่อสารเป็น และแน่นอนคือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้คล่อง นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญจริงๆ